คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผิงจะมาสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์กระดาษฉีกแปะลงไปบนหน้านางแบบด้วย Photoshop 2023 มาดูวิธีการทำตามง่ายๆเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวคุณไปดาวน์โหลดไฟล์ brush กันมาก่อน ซึ่งเตรียมเอาไว้ให้กับทุกคนอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเนาะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้แตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะ จากนั้นเราเข้าไปที่โปรแกรม Photoshop ของเราค่ะ และเราไปคลิกที่ Click to open the brush preset picker นะคะ จากนั้นเราไปที่ฟันเฟือง แล้วเราก็ไปที่ Import Brush แล้วเราก็คลิกเลือก brush ที่เพิ่งดาวน์โหลดจากผิงไปเมื่อสักครู่นี้เลยเนาะ จากนั้นกด Open แต่ทั้งนี้แล้วผิงโหลดเข้ามาแล้ว ผิงก็จะ Cancel นะคะ จากนั้นเราเลือกอันแรกเลยนะคะ ที่เป็น brush กระดาษ ทีนี้เรามาเลือกสีให้เป็นสีขาวนะคะ จากนั้นคุณ New Layer ขึ้นมาอันหนึ่ง คุณอาจจะขยาย brush ใหญ่หรือจะย่อเล็กลงก็แล้วแต่เลย ของผิงก็จะเอาประมาณนี้ ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควร ผิงก็ brush เข้าไปตรงตาประมาณนี้ จากนั้นนะคะเราเลือกที่ Layer Background กด Ctrl J ใครใช้ Mac กด Command J ดึงไปไว้ Layer ด้านบนสุด จากนั้นนะคะให้คุณกด Alternate ค้างไว้นะคะ มันจะเป็นลักษณะลูกศรประมาณนี้ หากใครใช้ Mac ให้กด Option จากนั้นนะคะเราไปที่วงกลมค่ะ และเราไปที่ Hue Saturation ปรับตรง Saturation นะคะให้ต่ำลงไปเลย และให้คุณคลิกที่ Create Clipping Mask ประมาณนี้เนาะ จากนั้นให้คุณ New Layer มาอีกทีหนึ่ง และให้คุณกด Alternate ค้างไว้นะคะ มันจะขึ้นลักษณะประมาณนี้ จากนั้นนะคะเราไปเลือกที่เครื่องมือ Brush Tool เหมือนเดิม และเราอาจจะไปเปลี่ยนหัวแปรงอาจจะเป็นอันที่ 05 นะคะ คลิกเข้าไป แล้วเราก็เอามาบัดลงไปขอบด้านบนนี้นะคะ ก็ขยายหน่อยแล้วกัน ขยายบัตรกดลอลิงนะคะ คลิกเข้าไปทีหนึ่ง เมื่อบัตรด้านบนไปแล้วด้านล่างเดี๋ยวผิงขอเปลี่ยนหัวแปรงเป็นอีกตัวหนึ่งตัวที่2เนาะ02 คลิกเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวผิงคลิกขวาแล้วก็หมุนกลับด้านมันซะหน่อย ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาบัตรเข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่ามันตรงไหนมันแหว่งเนาะ เราก็สามารถที่จะย่อขนาดบัตรแล้วก็บัตรเข้าไปเติมมันได้ ประมาณนี้ เติมประมาณนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ หากใครมาดูคลิปวิดีโอนี้และสนใจอยากเรียน Photoshop กับผิงนะคะ ผิงมีคอร์สสอนพื้นฐานโดยเฉพาะแล้วนะคะสำหรับใครที่อาจจะมีทักษะมาน้อยนิด อยากจะมาปูพื้นฐานเพิ่ม หรือไม่มีทักษะมาก่อนเลย เรียนได้เลยนะคะ ผิงมีคอร์สแนะนำหากท่านใดสนใจพิมพ์ว่าสนใจเดี๋ยวจะส่งรายละเอียดให้ค่ะ